เดี๋ยวเดี๋ยวคราวนี้เอาเสียงใหม่แล้วแรกก็ สวยมาก นี่ไงเก้าอี้
ดูดีกว่า หลงแล้วหลงหลงหลงไงเนี่ย ไปไหนไม่ได้แล้ว
ไม่ไปเขาบอก ใจน้อย
ต้องเอาหัวเบสแน่เลยอ่ะ
ที่แบบว่าที่ที่ใส่
ตัวตัวเล็กเนาะ ก็ไม่น่าเสีย ใช่เพราะคนเดียวมากไม่ไอ้คนข้างในใช่ใช่หนูมันมันมันไม่ได้มันไปโฟกัสกล้อง
คือตากล้องอ่ะ คือกูได้ที่หลัง
เดี๋ยว เปลี่ยนเลยเปลี่ยน
สดมากเลย เมื่อกี้กูไม่
เอาเลยค่ะทำอะไรก็ทำ
อุ้ย มือสั่นทำไงดีวะ
อย่าชนค่ะอย่าชน
เออมือสั่น
หรือไม่ต้องหรือไม่ก็ต้องไป
ไปได้ไหมล่ะ ไปได้ไหมล่ะไปไม่ได้ไป
โชคชะตา
ไปไหมล่ะ
ที่เขียนให้เธอข้างกาย
ขอยืมหน่อยค่ะ
ขอขอขอหยบแล้วปีนกันบนนี้ไหมคะ
หรือว่าเป็น
ขอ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 ต้นไหนคะ
ใช่ว่า
ไปได้หรอนะคะน้อง
เห็นบ้าง
โอเคเห็นนะ มา โอเคโอเคได้ละ
ทำสองคน
ไม่มันมีคนบังอยู่แป๊บนึงได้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 
พี่เอน้องมาแล้ว
ก็ว่าพี่อัด วิดีโออยู่ใช่ไหมใช่ เฮ้ยขอขอจับไหล่หน่อย โอ้ยคนบัง
น่าจะมัดผมอย่างนี้ได้ตั้งนานแล้ว
พี่แอนไปลองไปไปยืนหน้าพี่แอนเลยปะไปยืนหน้าพี่แอนเลยปะ
กล้องบัง กล้องบัง เจี๊ยบมันเป็นเหรอ มะเหมี่ยว บอกบอกบอกมะเหมี่ยวเอากล้องมะเหมี่ยวมา
ได้ได้ได้
บังแล้วบอกนะจ๊ะ
ไม่บังจ้ะไม่บัง
เราเรายกอันนี้ไว้ตรงนั้นดีไหม ก่อนนะ
จ๋า
ขอย้ายเก้าอี้หน่อยดิ
โอเค